DiamondBooNTV โอเคแล้ววันนี้ผมจะมากินยั่วอารมณ์กันนะครับมาเลย นะ ขนมชั้นนั่นเองเยี่ยมจะแกะก่อนแกะยากจัง แกะ โอ้ย
ตกหนักนะโคตร เย็นนี้นอนเย็น
โอเคกลับมากันต่อแล้วโอ้โห อร่อยนะดู นะคะ
เออ หนังหน้าก็ติดพลาสติก ข้างประตู มันอะระพังร่อน
นะคะ อร่อยมากเลยครับ เรื่องนี้ครับ อืม อือฮึ เราคิดเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย เจอคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย